เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยวัน
ให้พี่ฟ้าดูด้วยดิ
บอกเลย
ปลายฟ้าทำไมน้องไม่ให้ดูอ่ะ
สีสวยมาก ไหนคะ ว้าว สีอะไรคะสีม่วงของเราเอง เราบีบขึ้นมาแล้ว
น้ำฝนน้ำฝน อายุเท่าไหร่คะ
ทุกเมนูประจำบ้าน
7 ปี แล้วน้ำเขา น้ำปลายฟ้าเท่าไหร่
8
8 ขวบ
เดือนนี้9
อย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวตู้พัง
ง่ายได้เลย
ข้าวหอมอายุเท่าไหร่คะ
3 2 ขวบจ้า
2หรือ3ไหนไปน้ำปลายฟ้าสไลเดอร์ดิข้าวหอมมาสไลเดอร์ให้นะดูดิ ไหนไหนไหนสไลเดอร์ให้ดูหน่อย ไหนไฟฟ้าสไลเดอร์สิ ข้าวหอมสไลเดอร์สิ ไฟฟ้าจะไปตลาดเหรอ
วันนี้ฉันจะไปตลาด
ข้าวหอมมาสไลเดอร์แล้วข้าวหอม